อันนี้เราตามอืม
ไว้เนาะ อันนี้จะเอาไปใส่หม้อเลยใช่ไหมยายการทอดเต้าหู้
เดี๋ยว ทอดเต้าหู้ก่อน
ไม่ยากเนาะ
เดี๋ยวก็เราไปใส่หม้อ อันนี้ก็ ใส่หม้อ เปิดดูเลยเนี่ย
อืมนี่ครับ
ไม่เติมอะไรพอดีเลย
อ่าโอเค สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจมาเข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ จะทำเมนู ง่ายๆนะครับวันนี้ก็คือ เมนูเดี๋ยวให้แม่ครัวบอกเอาแม่ครัวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ง่ายๆสวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำเมนู
เมนูอะไร
น้ำเงี้ยวค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำน้ำจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
ครั้งที่แล้วเราทำ
น้ำยา
เมนูขนมจีนน้ำยาคนดู
เอออันนี้จะทำน้ำเงี้ยวเจนะคะอืม
เกือบหนึ่งพันคนแล้วนะครับ ช่องกับช่องเล็กๆที่มีคนติดตามไม่ถึงร้อยแต่ว่ายอดวิวเกือบหนึ่งพันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำเป็น ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ่า
อ่าขั้นตอนแรกอันนี้แนะนำเครื่องปรุงให้
พริก พริก
พริก
กระไอ้
ตะไคร้
ตะไคร้กะปิเกลือหน่อยนึง
กะปิเกลือ อ่าแล้วก็
ไอ้นี่
อันนี้สำคัญเลยนะครับเนี่ย
ดอก เออดอกอะไร
ดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว แล้วก็ถั่วเน่า
ถั่วเน่า
แล้วก็มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แล้วก็ไก่
ไก่ไก่เจเนาะเต้าหู้
เต้าหู้อ่าไก่เจเต้าหู้
อันนี้เป็นสูตรเจนะครับเนาะ
อ่าสูตรเจหมด
อ่าโอเค
อันนี้ก็จะลงมือ ตำ นี่ ใส่ กระไอ้นี่ลงไป แล้วก็ใส่ พริก
อันนี้เป็นพริกพริกแห้งใช่ไหม
พริกแห้งเม็ดใหญ่
พริกแห้งเม็ดใหญ่
มัน มันจะไม่ได้ค่อยเผ็ด
อันนี้อันนี้ อันนี้คั่วก่อนไหมหรือว่าสดๆเลย
ไม่ต้องคั่วแช่น้ำไว้ให้มันนั่น
อ๋อแช่น้ำไว้เฉย
แช่น้ำเราเดี๋ยวค่อยเอาไปผัดกับน้ำมันใส่ อันนี้เราตำเองของเจเขาก็มีเขาตำไปเสร็จแล้วเรา
ที่มันเป็นเครื่องเครื่องแกงเครื่องแกงเจใช่ไหม
มันไม่หอม อืมเครื่องแกงเจสองอย่าง
ถ้าตำเองมันจะอร่อยกว่าเนาะ
อืม มันจะหอมกว่าแต่เราก็ใส่แค่เนี้ย ก็ใส่แค่นี้
อ่าต่อไป
ลงไป
เป็นกะปิเนาะ
อืม นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตอนนี้ตำเสร็จแล้วก็
เอาขึ้นมา
อันนี้ตัก ตักใส่ถ้วยไว้เนาะ
อืม
อันนี้จะเอาไปใส่หม้อเลยใช่ไหมยาย
เดี๋ยว ไปตั้งกระทะเคี่ยวใส่น้ำมัน
เอาไม่ไม่ได้ใส่หม้อเหรอ
ใส่ดิใส่กระทะก่อนนะ
ยาย อ๋อใส่เคี่ยวเคี่ยวนี้ก่อน
เออเคี่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่หม้อที่หลัง
ก็เหมือนเดิมนะครับหลังบ้านก็คือเดี๋ยวให้
เหมือนเดิมหลังบ้าน ไปละ
เพื่อนๆดูก็คือ ใช้เตาถ่านเหมือนเดิมนะครับ กำลังได้ที่เลยกำลังร้อนเลยครับ อ่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตั้งกระทะเนาะ อ่าต่อไปก็ใส่น้ำมันนะครับพอกระทะร้อนแล้ว
ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมัน ร้อน เราก็จะเอาเต้าหู้ใส่
รอให้น้ำมันร้อนสักหน่อยเนาะ
อืม
อ่าตอนนี้กระทะเดือดแล้วก็จะเป็น
เต้าหู้ ใส่เต้าหู้
เต้าหู้เนาะ อ่าคือการทอดเต้าหู้
ทอดเต้าหู้ก่อน
อันนี้ทอดสุกเลยไหมยาย
ทอดให้มันสุกก่อนแล้วค่อยนั่นให้สีเหลืองๆหน่อยๆแป๊บเดียว
เต้าหู้นี่แป๊บเดียวสุกแล้วนะครับ
อืม ถ้าไม่ทอดเราก็กลัวมันเละเราค่อยไม่นั่น ทอดมันก็จะเดาหอม
อ่าตอนนี้ก็เต้าหู้เสร็จแล้วเนาะ
อ่าเสร็จแล้ว
ต่อไปขั้นตอนอะไรเอ่ย
ขั้นตอน อันนี้ก็เจียวพริกค่ะ
อันนี้พริกแกงที่เราตำใช่ไหม
อ่าที่เราตำเมื่อกี้เจียวเลย
โอเค
เจียวลงไป
ไม่ยากเนาะทำตามขั้นตอน
อืมไม่ยาก
ถ้าใครชอบง่ายก็เตาแก๊สนะครับ
เตาแก๊สไว
ง่ายดี สบายสบายจุด เตรียมเครื่องไว้
เดี๋ยวก็จะ ใกล้จะกินเจละพอดีละ
แต่ แต่ความหอมความอร่อยนี่มันจะ แตกต่างกันนิดหน่อย รอพริกแกงสุกครับ
กันไม่ให้มันนั่น
อ่าต่อไปก็
ใส่น้ำสักหน่อยก่อน
ใส่น้ำสักนิดนึงเนาะ
อืม แล้วก็ใส่
ใส่เต้าหู้ที่เราทอดเมื่อกี้ใช่ไหม
เต้าหู้ เมื่อกี้นี่ใช่ละ
อ่า
ใส่ลงไป เดี๋ยวค่อยเราไปใส่หม้อ อันนี้ก็ คนอ กับ
มะเขือเทศอ่ามีขนอกับมะเขือเทศนะครับใส่ไป
มะเขือเทศ ใส่ แล้วก็
ต่อไปก็ดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว ทำไม่เยอะหม้อน้อยๆ
อันนี้คือ
ไอ้นี่ถั่วเน่าเขาก็คงจะรู้กันถั่วเน่าของเจไอ้นี่ใส่ลงไป
ถั่วเน่า
อันนี้เนื้อไก่
เนื้อไก่เจ
เจ ถ้าน้ำมันนั่นเราก็ใส่น้ำอีกสักหน่อย กะเอา เดี๋ยวใส่หม้อ
อันนี้เราทำใส่กระทะเลยใช่ไหมยายมัน
ทำใส่กระทะเลยไม่ต้องใส่หม้อละ
อ่าโอเคได้
ง่ายดี
ใครจะใส่หม้อใส่อะไรก็ได้แต่อันนี้จะใส่กระทะเลยนะเพราะ
ใส่หม้อก็ได้เดี๋ยวเราถ้าสุกแล้วค่อยใส่หม้อ
อันนี้จะกินกันแค่สองคนเนาะ
เออสองคนทำเท่านี้เยอะแล้วนะ
อันนี้ก็รอสุกเนาะ
รอสุกรอสุกก่อน
โอเครอสุกกันเดี๋ยวเจอกันตอนสุกครับ
เดี๋ยวสักเดี๋ยวให้เดือนก่อนเดือน
ครับ ตอนนี้ก็ น่าจะสุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว เปิดดูเลยเนี่ย
อืมนี่ครับ หน้าตาสุกแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ขนมกิน
น้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
เขาก็รู้หมดว่าน้ำเงี้ยว
โดยเฉพาะคนเมืองคนเหนือนี่ชอบนะครับ
ตอนนี้ขอชิมก่อนนะคะเออคนเหนือ ชิมก่อน
ชิมให้ เอฟ ซี ดู เติมไหม
อือหือไม่เติมอะไรพอดีเลย
อ่าโอเค
โอ้โห
เชฟบอกว่าพอดีเลยครับอ่า
อือสุดยอดสุดยอด โอ้โหไม่ต้องเติมอะไรเลยอะ ถ้าใครมักหวานมักเค็มก็เติมมาต่างหาก
โอเคถึงเวลาตัก
แต่เราไม่ไม่กินเค็มไง
ตักเสิร์ฟเนาะ
ตักเลย
อ่าตอนนี้ก็ พอ
เสร็จแล้วค่ะ
จัดจานเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยว อ่ะเดี๋ยวต้องยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ครับให้แม่ครัวยกให้ดูเนาะ ให้ดูชัดๆนะครับ ว่าหน้าตาเป็นไง นี่ให้ดูหน้าแม่ครัวด้วย นำเสนอเลยนะครับสูตรนี้
สูตรเจค่ะ
สูตรเจอ้าวฝากท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ้าวเดี๋ยว
ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ กดตะไคร้
อ่า
กระดิ่ง
ก็คลิป
กับคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ
อาจะมาทำอาหารเจสูตรอาหารเจให้
เออ เจเจ
ให้ให้ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆ
กัน ค่ะ
โอเคครับ
เพราะว่ามันจะใกล้เจแล้วค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผม
ฝากด้วยค่ะ มาทำแล้วเสร็จอุ้ยแซ่บอ่ะไปกินขนมจีนอ่ะ ขอกินก่อน